สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะเอามาตอบโจทย์กับลูกค้าที่ถามว่า วิถีลูกกระสุนเนี่ยถ้ายิงจุดเดิมๆวิถีเนี่ยเขาจะมั่นคงไหมเขาจะตำแหน่งจะอยู่ที่เดิมไหมแม่นอะไรไหมอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ส่วนลูกเหล็กที่ใช้ได้นะครับผมมีตั้งแต่6มิลนะครับ8มิลแล้วก็มี10มิล12มิลแรงต่างอาจจะสั่งซื้อทางเน็ตสั่งซื้อกับผมก็ได้นะครับมันแบบนี้นะครับหาซื้อได้ทั่วๆไปไม่ยากนะครับถ้าเกิดมันหมดสิ่งนี้ที่แถมให้นะครับแล้วก็รวมไปถึงก็คือตัวลูกแก้วนะครับทั้งลูกเซรามิกชุดแบบนี้เขาเรียกว่า16มิลนะครับเกินนี้ยังไม่ได้เพราะว่าตัวไกถ่างเนี่ยเขารองรับ ในช่วงการง้างแรงต่างนะครับมันก็รัศมีได้แค่นี้โอเคนะครับเป็นที่รู้กันก็คือ ตั้งแต่6มิลก็ไปจนถึง16มิลแล้วกันนะครับส่วนตัวปืนในการใช้งานนะครับถ้าเกิดลูกค้าคุณลูกค้าที่มีอยู่แล้วนะครับส่งไปแล้วตอนนี้นะครับ ตัวชุดเลื่อนนะครับกดด้านล่างก่อนนะครับปึ๊บอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะเลื่อนได้นะครับกดด้านล่างก่อนนะครับ ตัวชุดนี้ที่เห็นความยาวรวมก็คืออยู่ที่90เซนครับ ช่วงชักอยู่ที่60 2ไม้บรรทัดนะครับช่วงชักชุดนี้นะครับอย่างช่วงชักจากนี้ไปด้านนี้นะครับ เลื่อนชุดนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับไกถ้าเกิดยิงเสร็จแล้วมันจะล็อกแบบนี้นะครับไม่ต้องไปง้างมันเลยทั้งนั้นนะครับเวลาใส่ลูกนะครับ เอาลูกอย่างเช่นลูกเหล็กลูกแก้วตามที่แนะนำนะครับใส่ตรงกลางๆนะครับ แล้วเราก็ สวมดันเข้าไปนะครับสูบอันเดียวกันนะฮะเสร็จแล้วก็เลื่อนใช้มือซ้ายมือขวาเงี้ยกดล็อกไปนี้ครับปุ๊บมันจะล็อกเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ไปตั้งชุดเลเซอร์นะฮะเปิดปุ๊บนะครับมันก็จะติดเป็นเลเซอร์แบบนี้นะครับนะฮะกลางวันถ้าแดดจ้าก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเหมาะกับอาจจะใต้ต้นไม้นะครับหรือว่า มืดค่ำหน่อยหรือว่ากลางคืนนี่ดีมากนะครับก็ยังก็คือได้หมดหนึ่งก็คือมันไม่ต้องมานั่งเล็งแบบลูกตาเล็งตลอดก็ใช้เอวเล็งต่างขอให้มันมีเลเซอร์บังกับมีชุดเลเซอร์ที่เห็นนะเดี๋ยวผมขอมันมีอยู่10เป้านะครับเป้าตรงกลางมันจะมีซ้อนอยู่ข้างบนนะครับผมเอากล่องนมโฟมดตั้งขึ้น ไปยิงเลยดีกว่า นะฮะตกเรียบร้อยนะครับโอเคเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็จะมีตัว กระดาษลังอยู่ตรงกลางนะครับจะได้ดูว่ามันรัศมีเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมด้านขวาก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้าซ้ายกัน ข้อดีก็คือนะครับบางท่านที่มีปัญหาเรื่องปืนแก๊สปืนกระป๋องอะไรต่างปืนลมอะไรต่างนะครับ ลูกกรดอะไรต่างมันก็ดีนะแต่ว่ามันผิดกฎหมาย
เฮ็ดเองเฮ็ดเองติเนี่ย
เล่นตัวนี้ไปเลยนะฮะ เป้าซ้ายนะฮะ
โอ้โห
เรียบร้อยนะครับโอเค
อื
เดี๋ยวผมแนะนำขั้นตอนก็คือเวลาเราใส่
ม
ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกเล็กลูกใหญ่ต่างๆนะครับก็ การตั้งจูนจะต่างกันเอาตรงไหนดีเอาด้านขวาก่อนแล้วกันนะฮะ
โอ้เขาท่าเขาท่า
หาเลเซอร์
มือ แม่นดีเด้อ
<laughs> พอดีมีลมข้างบ้านมาด้วย
แต่ละคนหนึ่งไปใส่ละคือผู้หาอันนี้กินดีๆนี่เรื่องเดือดละขึ้น
โอ้สายเข้าเลยตอนนี้อย่าเพิ่งนะฮะกำลังถ่ายทำอยู่โอเคยาวไปนะฮะเอาด้านซ้ายก่อนเดี๋ยวมันจะเดิงนะครับไม่ใช่เดิงเดี๋ยวมันจะคว่ำหงาย
เออเอา อืม
โอเคยาวไปยาวไปนะครับ ชุดนี้ผมตั้ง8มิลไว้ผมก็จะยิง8มิลนะถ้าเกิดผมไปยิงลูกอย่างเช่นลูกแก้วแรงต่างกระโดดไปที่16มิลนะครับมันจะเคลื่อนมาวันนิ้วหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ว่าปืนไม่แม่นนะคือมันจะแม่นไปลูกคนละลูกคนละอย่างมันจะไปของมันคนละทางนะฮะเอาด้านซ้ายก่อนเปลี่ยนใจได้นะฮะ ไขว้
เป็นไฟไปเลย
นะครับเอาด้านขวาต่อนะฮะ
อ๋อใส่ไฟติเนี่ย ไฟคือไป
เป็นปืนใช้เลเซอร์ครับมีตัวชุดเลเซอร์นะฮะคุณลุง้แก
โอ เนี่ยอะไรอ่ะ
โอ้แน่นอนไหมปุ๊บ
เพราะว่าเออ
ยาวไปนะฮะ เอาเป้านี้เป้าเล็กๆนะฮะ
โอ้
วิธีขั้นตอนก็คือเวลาใส่ลูกถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กอย่างเช่นเด็กผู้หญิงอะไรต่างๆนะครับมันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะดึงแบบนี้ไม่ยากครับกดแบบนี้นะครับเขามีออกแบบมาให้อยู่เรียบร้อยนะครับก็คือถนัดซ้ายถนัดขวานะครับผมใช้ลูกต่อไปนะครับ เอาลูกตัวนี้นะครับสวมเข้าไปตรงกลางให้ได้ก่อนนะครับตรงกลางเสร็จแล้วเราก็จับตัวปืนนะครับอย่าไปจับตรงไกลนะตรงไกลห้ามเราจับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็มือจับด้านนี้ไว้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้เท้าถนัดซ้ายก็ใช้เท้าซ้ายด้านนี้นะครับใช้เหยียบตรงด้านล่างเห็นไหมพี่ออกแบบให้เหยียบนะครับ ผมก็เหยียบไปแบบนี้ นะ ถอยถอยครับถอยครับ โน้ถอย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 
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
โอเคเดี๋ยวยิงต่อไปนะฮะเอาด้านขวานะ
<laughs>
แบบนี้
แม่นเลยว่ะ
เด็กครับ <laughs> โอเคยาวไปฮะ เอาด้านซ้ายก่อนนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวกลางมันจะค่อนข้างที่จะหนัก นะฮะ มันก็คงไม่เหลือนะพูดถึงว่าเพราะว่าเป้าโดนทุกเป้านะครับ อยู่ความแม่นนะครับคุณล่านะคุณชุติวัฒน์ครับลูกค้าไปแล้วนะครับความแม่นมันจะอยู่ที่ตรงไหนยังไงบ้างผมแนะนำก็คืออยู่ที่เราตั้งเลเซอร์นะครับ วันนี้ผมมาตอบโจทย์ก็คือเรื่อง วิถีแต่คือยิงพอเราตั้งที่เดิมเนี่ยเราล็อก เชื่อมติดตายตัวต่างๆนะครับมันจะไปที่จุดเดิมเป๊ะๆครับเกือบ 100% เลยครับแต่ก็อยู่ที่เราตั้งเลเซอร์ว่า สมมติเราผมตั้งล็อกไว้นะครับแบบนี้นะครับวิธีตั้งนะครับ ชุดเลเซอร์แบบนี้ฮะ เรายิงเลเซอร์ตั้งตรงนี้นะครับเป้าเนี่ยลูกกระสุนมันออกมาด้านขวานะครับง่ายๆแล้วก็ปืนวางไว้ที่เดิมนะครับแล้วเราก็ตั้งจูนด้านนี้ใช้ตัวหกเหลี่ยมเล็กแบบนี้นะครับหมุนด้านขวา หมุนก็จะเลื่อนออกไปด้านขวานะครับเอ๊ะถ้าต้องการขึ้นแล้วก็ปรับด้านบนครับขึ้นลงเท่านั้นเองง่ายๆนะครับวิธีการปรับวันนี้ผมต้องการยิงให้ดูนะครับโอเคเป้าสุดท้ายจะได้ดูวิธีกันนะครับ เลเซอร์นะฮะ นะครับชุดนี้มันใส่น้ำเยอะนะครับเพราะใส่น้ำเต็มขวดก็ไม่ล้มเอาไม่ล้ม
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองดูลูกใหญ่นะ <laughs> 12นะครับ ลูกนี้นะครับ ผมใช้ลูกเล็กกว่านี้หน่อยนึงผมเอาไปยิงกบนะครับก็ไม่ว่ากันนะหาอยู่หากินนะครับตายเลยครับ เพราะว่าเล็งที่หัวอย่างเดียว <laughs> ผมเล็งแม่นเนาะมันก็ยิงระยะประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ไม่เหลือฮะน้ำหนักก็เรื่องมวลวิถีต่างๆก็จะต่างกัน
ไว้ ไว้ เลเซอร์ไปตำฝุ่นปั๊บ
นะครับวิถีก็ต่างกันนะ
เอาปุ๋ยหยังว่าละจาน
โอเค
ปุ๋ยยี่ห้อใดจาน
ก็บรรยากาศบ้านๆลองดูนะเพราะว่าบ้านจริงๆก็หว่านปุ้งหว่านปุ๋ยอะไรต่างๆข้างนะครับ
บ่ได้ยินเลย
นะเอาเลยครับพ่อตามสบายเลย มันนี้
คือจาน เอาปุ๋ยยี่ห้อใด
<laughs> มีนามีท้องไร่ต่างๆโอเคนะ
โอ้ยใส่กลางเลยบัด
นะฮะ เดี๋ยวลองสัก3เป้านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันเป็นยังไงบ้างการจัดส่งแล้วก็มีตัวใหม่อะไรต่างๆเข้ามาก็จะคุยกันนะครับ ตัวชุดนี้นะครับผมสั่งเข้ามา อย่างประมาณ105ตัวนะครับ มีรุ่นสั้นกว่านี้นะครับ50แล้วก็มีรุ่นนี้ก็คืออยู่ที่55นะครับเป็นตัวรุ่นยาวความแรงไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าหนึ่งตัวสั้นก็จริงแต่ว่าแรงดันแรงดึงมันเยอะกว่าแรงดึงก็คือตัวแรงยางนั่นแหละครับ นะครับ ตั้งจะให้ดูวิถีว่ามันไม่ห่างกันเยอะนะครับอยู่ที่มือแล้วนะหรืออยู่ที่ตอนเราเล็งนั่นเองนะครับปึ๊บขึ้นลูกนะครับไปเลยนะ นะฮะโอเคก็อยู่ประมาณนั้น นะครับก็ยิงเอาเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ
ใช่ใช่ทอดเลย
ปิดตัวเลเซอร์ไว้กัน เห็นไหมถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับก็ให้เราตั้งเลเซอร์ลงมาต่ำหน่อยนะครับเท่านี้เองนะครับอาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อยเพราะผมก็ทดลองค่อนข้างจะนานนะครับแบบนี้นะครับแต่พูดถึงก็ถ้าเป็นนกก็ไม่ค่อยน่าจะรอดเท่าไหร่นะครับโอเคก็อยู่ประมาณนี้ตัวเป้าส่วนเบอร์โทรต่างๆเบอร์ไลน์นะครับ อยากจะสอบถามติดต่อดูแล้วก็ดูการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับก็เป็นเบอร์นี้ทั้งโทรทั้งไลน์นะครับ ID อะไรต่างๆใช้ตัวเดียวกันหมดให้มันจะได้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ถ้ามันใช่นะครับมันก็จะง่ายมันก็จะสบายใจเขาเรียกนะครับอย่างนั้นนะฮะแต่ถ้ามันลำบากแสดงว่ามันไม่ใช่อะไรประมาณนี้อันนี้มันง่ายนะก็ 0935243508 นะครับ 0935243508 ก็ได้ก็อยู่ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือตัวของผมเองนะครับ แล้วก็มีตัวพูดคุยกันวันนี้นะครับถ้าเกิดยังสนใจก็เดี๋ยวทักไลน์ชุดนี้ตอนนี้หมดนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วก็ยังค้างออเดอร์อยู่แต่ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็คือ จะส่งเข้าตามมานะครับเดี๋ยวก็จะตามเข้ามาอีก มันจะสั่งได้ที105ตัวนะครับอย่าลืมตัวชุดยาวอะไรต่างๆการดูแลรักษานะครับไม่ต้องมีอะไรนะผมว่าไม่เป็นสนิมนะครับเพราะว่าชุดนี้มันเป็นตัวรางสแตนเลส ชุดนี้เป็นพลาสติกแข็ง เป็นไฟเบอร์นะฮะน่าจะเป็นตัวไฟเบอร์ครับแข็งแรงมากนะครับ เนี่ยตัวชุดมัน ชุดหัวล็อกก็ใส่ได้2ทาง ด้านกลมแบบนี้ก็ได้หรือว่าคว่ำเป็นด้านนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับด้านไหนก็ได้นะครับแต่จริงๆสมควรจริงต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งจะต้องใช้เท้าเหยียบ เท้าขวาเท้าซ้ายช่วยจริงๆก็ด้านนี้ก็ได้ผมก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับ ก็มีหลายหลายรุ่นนะครับแบบนี้นะครับไม่ตรงหัวมันแล้วแต่ความแตกต่างนะครับตะเลทั้งชุดเลยนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับ ตัวชุดนี้ผมเอามาเปิดตัวนะครับ คุณล่าคุณคิดว่าทำไมคุณทำราคาได้ถูกจังมีกำไรเหลือบ้างไหมมันก็มีบ้างนะครับแต่ก็พออยู่ได้นะครับจริงๆผมเจตนาผมจะต้องการดึงลูกค้าให้มาเป็นกลุ่มก็คือเป็นปืนหนังสติ๊กฝรั่งอะไรต่างๆนะฮะตัวที่นำเข้าเป็นแบบนี้นะครับเอามาไม่ต้องแพงมาก แล้วก็ยังมีตัวใหม่นะครับที่มันแบบว่าล่าได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลไม่ใช่ไล่แล้วนะฮะจะเอาไปไล่ก็อย่าไปยิงถูกนะครับเพราะว่าไม่เหลือนะครับความยาวตัวนั้นอยู่ที่เมตรกว่านะครับ ชุดนี้อยู่ที่90เมตรกว่าเมตรไม่แน่ใจว่าจะเป็นเมตร30เมตร20นะครับเพราะว่ายังไม่เห็นตัวจริงสั่งผลิตไปเรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องแรงดึงก็คือชุดนี้จะเป็น8นะครับ ตัวปืนสั้นเนี่ยจะเป็น10แรงดึงก็คือ10เส้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแรงดึงนะครับข้างละ5ข้างละ4แรงต่างชุดนั้นนะครับเป็นข้างละ8นะครับ ข้างละ8แรงดึงนะครับยางรองหนังรองแรงต่างก็จะต้องแตกต่างขึ้นไปตัวกลไกแรงต่างจะต้องดีขึ้นนะครับ มีที่สั่งกันมาก็คือยาวมากขึ้นนะครับตัวท้ายอะไรต่างก็จะพับได้สวยนะครับออกแบบที่สีสันก็ มีเป็น16แรงดึงนะครับ กดติดตามไว้ก่อนนะเป็น16แรงดึงแล้วก็มี ตัวท็อปเลยก็คือเป็น24ในเมืองไทยก็ตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมค้นหาดูแรงต่างที่เมืองไทยที่นำเข้ามายังไม่มี24ผมก็เลยเอานำ ทำเข้ามาหน่อยนะครับผมตัว24ทำอยู่ที่35นะครับ35ตัวสั่งเข้ามานะครับแล้วก็เป็นตัวรุ่นยาวก็คือตัวใหม่16แรงดึงอยู่ที่35ก็เป็นคือ70ตัวนะครับก็สั่งขั้นต่ำต้องเป็น105ตัวสั่งผลิตนะครับต่ำกว่านั้นก็ค่าใช้จ่ายแล้วก็จะแพงราคานะครับ ไม่แรงนะครับผมเช็คดูทางเน็ตแรงต่าง16แรงดึงนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 4,000 ขึ้นนะครับ 4,500 ถึงประมาณ 6,100 5,000 นะครับ เดี๋ยวลองดูกันผมบอกได้เลยก็คือราคาไม่หนีห่างประมาณ 3,000 ถ้าเป็นตัวยาวนะครับสนใจตัวสั้นก็ยังมีนะครับแต่ชุดนี้หมดผมสั่งเข้ามาผลิตเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เข้ามาอีก โอเคคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะส่วนความแม่นต่างๆก็เท่าที่เห็นนะครับเบอร์โทรติดต่อทางไลน์นะครับติดต่อไว้ก่อนนะครับจะได้หากันเจอนะครับ ฝากติดตามด้วยเด้อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ของช่างคำนะครับทัวร์ออนไลน์ต่างๆก็เป็นพี่ชายผมเองนะฮะ ส่วนช่องของผมเองก็โดนลบทิ้งไปเพราะว่าหนึ่งเอาไปถ่ายทำเกี่ยวกับ สิ่งที่มันผิดกฎหมายอะไรต่างๆนะครับไม่ได้ผิดกฎหมายสั่งเรื่องสัตว์อะไรต่างๆนะฮะเพิ่งผมก็ไม่ได้ถ่ายหรอกนะครับแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวจะสร้างช่องใหม่โอเคฝากกดติดตามด้วยครับในช่องนี้แล้วกันนะครับทำช่องนี้เราไม่เอาไปไหนละขี้เกียจตั้งใหม่นะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ โอเคนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ค่อยเห็นแล้วไม่อยากเห็นหน้าช่างก็เลย ขอบคุณครับสวัสดีครับ